คุณ เคยได้ยินไหม เรื่องราวที่เกี่ยวกับ ทางสามแพร่ง ความเฮี้ยน ความขลัง ความหวาดผวา ต่อจากนี้ไป ขอเชิญท่านพบกับอีกหนึ่งความอาถรรพ์ ของ สามแพร่งฟุตบอล
How we're the lads, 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 how we're the lads.
It's looking really, really good for a place in the semi-finals. Surely sends Liverpool through to the semi-finals.
The name of one team, and they're the best lads the world ever seen. And we'll cheer them on forevermore. The Toon Army's off to score. How we're the lads, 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 how we're the lads.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการสามแพร่งฟุตบอลนะครับเราพบกับผมชิสาริกาดงครับ
สามแพร่งฟุตบอลครับ ต่อผีแดงครับผม
ครับผมวันนี้มากัน2คนนะครับรายการสามแพร่งฟุตบอลนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามชมได้เป็นประจำตามเคเบิลท้องถิ่นของท่านนะครับหรือว่าถ้าอยากจะดูทางอินเทอร์เน็ตก็เข้าไปดูที่
ใช่ ครับผม
Facebook khao nakhonsawan แฟนเพจได้นะครับเราจะ มีไว้ต้อนรับคุณผู้ชมที่เป็นทั้งสมาชิกเก่าแล้วก็สมาชิกใหม่หายหน้าหายตาไปนาน
ครับผม ใช่อาจจะคิดถึงเราบ้างตอนนี้เรากำลังเริ่มกลับมาแล้ว
นะครับ ครับ ครับผมก็กลับมาพร้อมกับพรีเมียร์ลีกนะครับพูดถึงพรีเมียร์ลีกก็ตอนนี้เริ่มเตะไปได้สักระยะหนึ่งแล้ว
ครับผม ใช่
นะครับเอ๊ะเดี๋ยวก่อนน้องต่อคนผู้ชมอาจจะเอ๊ะต่อผีแดงคุณชิสาริกาดงแต่ทำไมวันนี้ใส่เสื้ออะไรที่ไม่ได้เกี่ยวกับพรีเมียร์ลีกเลย
อ๋ออันนี้เป็นแบบเสื้อของทีมบ้านเกิดเราทั้งสองทีมเลยปากน้ำโพ FC อันนี้นครสวรรค์
ครับ
FC
ใช่ครับเพราะว่าเราก็รณรงค์มาให้เชียร์ทีมในบ้านเกิดกัน
ใช่ ตอนนี้กำลังสู้ศึกดิวิชั่น2อยู่กำลังปากน้ำโพก็อยู่อันดับ2
ครับเดี๋ยวอุบไปก่อนสำหรับรายละเอียด
โอเคครับผม
เดี๋ยวช่วงท้ายรายการเราจะมาพูดคุยกันว่าเอ๊ะตอนนี้ฟอร์มการเล่นของทั้งปากน้ำโพกับของนครสวรรค์
ใช่ นครสวรรค์
FC เป็นยังไงบ้าง
ครับผม
นะครับหลักๆเลยนะครับรายการสามแพร่งฟุตบอลเนี่ยนะครับก็ต้องมาพูดถึง พรีเมียร์ลีกกันนะครับโดยแน่นอนอยู่แล้วว่าทีมหลักๆเลยอย่างน้องต่อออกตัวไปแล้วเมื่อกี้นี้
ใช่ ใช่ผีแดงอยู่แล้วแมนยู
ต้อง ผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ผมสาริกาดงนะฮะก็พยายามจะ นำข่าวสารเกี่ยวกับนิวคาสเซิลมาเพราะว่าแฟนคลับที่นครสวรรค์ก็มีนิวคาสเซิลเหมือนกันนะน้องต่อ
ใช่ กำลังหลงดงอยู่ตอนนี้ <laughs> ปอมกำลังหลงดงอยู่
ไม่ใช่ ไม่เอ๊ะถ้าพูดถึงหลงนี่มันจะมีทีมอื่นที่ยังหลงกว่านิวคาสเซิลเยอะนะ
ยังผมยังลุ่มลุ่มดอนดอนแต่ก็พอไปเอาตัวเองรอดได้
ยังเอาตัวรอดได้
ใช่
นะครับ